สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะมาขอพูดบ้างนะคะ พวกเราจะมาพูดกันนะคะ ทั้งหมดทุกคนเนี่ย เห็นบอกว่าพวกเราแตกแยกกันแล้ว พวกเราต่างคนต่างไป ทิ้งนะคะ ทิ้งเขาสองคนให้อยู่โดดเดี่ยว ไม่จริงนะคะ ขอยืนยันด้วยหัวตัวเองนะคะ นะคะ พวกเราไม่ได้ทิ้ง เขาทั้งสองคน พวกเรายังยืนเคียงข้างและมองเขาทุกๆวันถามว่าสาเหตุอะไรหนึ่งอย่างบอสนาที ถามว่าทำไมบอสนาทีถึงได้ออกมา มันมีเหตุการณ์ที่พวกฉันเนี่ยโดนคดีกันทุกคนนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์ที่พวกเราโดนคดีเพราะใคร ก็เพราะ อีกคนที่มันไม่มีหน้านะคะ ตัดคลิปไปตัดต่อทำให้พวกเราเสียหายด้วย นะคะ ก็คือหนึ่ง เราก็ยอมรับผิดไปแล้ว โอเค นางฟ้ายอมรับผิดนะคะ ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ โอเค ในสิ่งที่อ่ามันพลาดไปแล้วเราทำไปแล้วนะคะ เราทำไปแล้วเราก็จะไม่ทำอีก เราก็จะพูดในสิ่งดีๆ เพราะว่าถ้าเราทำไม่ดีเนี่ย สิ่งนั้นก็จะไปลงที่เขาสองคน เราก็จะทำในสิ่งที่ดีนะคะ จะพูดในสิ่งที่ดี จะไม่ให้เข้าข้อนะคะ เอฟ ซี เราก็ยังยืนยันยืนหยัดชัดเจน กลุ่มของเราเนี่ยมันกลุ่มของเราเนี่ยมันจะเหลือเกือบทุกคนน่ะนะคะ คนที่เขาออกไปก็ปล่อยเขามันไม่ได้เกี่ยว แต่พวกเราเนี่ยยังยึดมั่นถือมั่นตลอดเวลาว่า แต่แต่พวกเราเนี่ยค่ะต้องแยกออกจากเขาสองคน เราไม่อยากให้เขาสองคนเนี่ยเดือดร้อนเพราะเรา เราก็ต้องออกไปข้างนอก อย่างบอสนาทีก็ต้องออก ในเมื่อบอสนาทีเขารับผิดเขายอมรับสิ่งที่เขาผิดพลาดไป ทุกคนก็ต้องให้อภัยเขานะคะ ไม่ใช่ว่าคนเราไม่ไม่เคยทำผิดเลย มันเป็นไปไม่ได้ ทุกคนมันก็ต้องทำผิดกันบ้างแหละนะคะ แต่ก็โอเค ผิดแล้วยอมรับผิดนี่เขาเรียกว่าลูกผู้ชายแท้นะคะลูกผู้ชายแท้ยอมรับผิดในสิ่งที่ตัวเองทำผิดนะคะ แล้วก็คนที่พูดก็หยุดนะคะ ขอให้จบไปไม่ต้องมาเสนอหน้าพูดกันอีกแล้ว ให้จบไปอย่างเรื่องบอสนาทีนะคะ เขายอมรับผิดก็คือยอมรับผิด ก็ได้ฟังคลิปป้าแล้วนะคะ เอฟ ซี เขาได้ออกมาพูดแล้วนะคะ ว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เหตุเหตุการณ์อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น คือทุกคนได้ฟังแล้วเนาะเกี่ยวกับเรื่องบอสนาทีก็เป็นกำลังใจให้บอสนาทีนะคะ ต่อสู้ต่อไป ยืนเคียงข้างเขาสองคนตลอดไปนะคะ ไม่ต้องไปไหนนะ พวกเราก็ยืนอยู่กันตรงนี้ เพราะว่าคุณอยู่ก็ยังนะคะ ยังช่วยป้าอยู่ นะคะ ดูแลสินค้าให้กับป้าอยู่นะคะ เขาก็ต้องอยู่อยู่แล้วนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ เห็นป้าพูดถึงบอสนาทีก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ไอ้หมู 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 ไอ้หมูนะคะ เขาก็ยังพูดดี ยังมีความรู้สึกว่ายังมีการล้อเล่น ยังไม่มีอะไร เออ อย่างเช่นไอ้หมูมันผิดไปแล้ว ไอ้หมูมันยอมรับผิดไปแล้ว ก็โอเคในสิ่งนั้นนะคะ เอฟ ซี เราก็อย่าไปคิดอะไรมากในสิ่งที่เขาทำผิด เขาก็ยอมรับผิดนะคะ บางคนก็ว่าเขาต่อว่าเขาเนี่ยนะคะ เขาก็ยอมรับผิด แกก็ไม่ได้มาเถียงอะไรนะ นะ แกไม่เถียงอะไร แกก็ยอมรับผิดในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่พวกเรานะคะอย่าไปต่อว่าแกเลยจบแล้วนะคะเพราะว่าเขาทำเองเขาสร้างเอง เขาก็รับผิดชอบเองนะคะคือเรื่องอย่างนี้อย่างพวกนางฟ้าเนี่ย สร้างเอง ต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองอย่างชิดก็เหมือนกันพวกเราคุยกันนะคะพวกเราคุยกันนะคะ อย่างชิดนางฟ้าก็คุยแล้วนะคะไม่มีปัญหาอะไรพวกเรายังยืนอยู่ตรงนี้ นะคะพวกเรายังยืนอยู่ตรงนี้ นะคะอย่างบอสนาทีคุยกันเนี่ยอาจารย์ท่านก็คุยกันทุกคนคุยกันหมดอะนะคะก็คือยังยืนเคียงข้างอยู่ตลอดเวลาเราไม่ทำลายเขาสองคน เชื่อมั่นในตัวพวกเราเถอะค่ะพวกเราเนี่ยสู้มาจะสี่ปีแล้วนะคะเราก็ยังยืนยันยืนหยัดอยู่ตรงนี้แต่อีพวกที่แสมแพรมนะคะบางคนนะที่นั่งโม้นั่งน้ำลายยืดบนโซฟานะพยายามที่จะมายุแยงตะแคงรั่วให้คนนั้นเป็นอย่างนี้ให้คนนี้เป็นอย่างนั้นคนนี้มึงต้องอย่างนี้นะมึงจะแทงหลังนี่นะ อ่ะพอนั้นก็ไปบอกเขาสองคนว่าถีบนาทีออกมาอย่างเงี้ยบอสนาทีออกมามันไม่ได้เกี่ยวกันหรอกเขาไม่ได้ถีบไม่ได้อะไรหรอกเหตุเกิดก็คือก็พาชิดนะคะนะพาชิดไปนู่นไปนี่มันเกิดเรื่อง เข้าใจไหม คนเราเขาเป็นเพื่อนกันเขาก็รักกันเป็นเรื่องปกติ เข้าใจหรือเปล่านะอย่ายืดให้มากน้ำลายน่ะนะเก็บเอาไว้บ้างกลืนเอือก เอือกเข้าไปบ้างในลำคอน่ะ นะไม่ต้องแบบ ขย้อนออกมาเรื่อย หิวข้าวมันก็ไปกินข้าว นะได้ยินบ่หูอ่ะไม่ต้องมาใส่ความโอ้ยอีนางฟ้าอย่างนั้นอีนางฟ้าเป็นบอสใหญ่อย่างนี้กูยังยืนอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ยืนอยู่กับใครยืนอยู่กับเขาสองคนนี่แหละ ถ้าใครทำไม่ผิดกับเขาสองคนกูก็ฟาดเหมือนกันกูบอกไว้ก่อนฝั่งเดียวกันกูก็ฟาด แต่ต้องมีความเป็นจริง เข้าใจไหมการที่เราจะไปใส่ความใครเนี่ย เราต้องเอาความเป็นจริงเท่านั้น เออเราเห็นด้วยเหตุตาเหตุลูกตาตัวเองก่อน นะไม่ใช่ฟังคนโน้นฟังคนนี้มาฟาดฟาดฟาดไม่ใช่ มันไม่ใช่นางฟ้านะคะ นะคะคุณยางยืดนะ นั่งน้ำลายยืดเปื้อนโซฟาหมดแล้ว นะปรับปรุงตัวเองบ้างเป็นคนดีให้คือเป็นคนดีเป็นไหมเออถามหน่อยเฮ้ยเอา งี้ไหม นะยางยืดไปบวชชีพราหมณ์กับฉันไหม เออเดี๋ยวเรานัดกัน จะได้ปลงบ้างไงไปบวชชีพราหมณ์ด้วยกันไหมดีไหมยางยืด เอาบอ ไปบวชกับข่อยบอ นะข่อยจะออกจากฮ่องกงไปเลยเนี่ย นัดกันเลย เอาไหมอ่ะ อ้าวโธ่นั่งน้ำลายยืดอยู่นั่นแหละ นะรู้จักบาปบ้าง ไปด่าพงด่าพระเนี่ย ถามจริงอะว่าแต่ฝั่งเราเนี่ยด่าพระแต่ตัวเองก็นั่งด่าพระอุ้ยระวังนะจะกลายเป็นจระเข้เข้าใจไหมจระเข้ที่แบบว่าถูกทอดทิ้งอะ ได้ยินว่ายางยืด นะแล้วจำเอาไว้นะ นะ บอสนาทีเขาไม่ได้ไปเตรียมแล้วก็ให้ นะให้อ่ะ เอ่อ ให้ลุงช่างหนีนะ อย่าพูดแบบนี้สิพูดแบบแมวแมวอ่ะคือพูดแบบคนที่เขามีความคิดน่ะปกติก็มีความคิดไม่ใช่เหรออันนี้เขาเรียกว่าใส่ร้ายป้ายสีนะ ฮะบอกว่าบอสนาทีออกไปเนี่ยเพื่อเตรียม หาทางพา นายช่างใหญ่เราหนีโอ้โหพูดไปเรื่อยเฉยนะถ้าเขาจะหนีเขาหนีไปนานแล้วนะ เขาหนีไปนานแล้วเขาไม่มาอยู่อย่างนี้หรอกไม่มานั่งทำบุญทำทานอยู่อย่างนี้หรอก ป่านนี้เขาไปนานแล้วเขายอมรับทุกอย่าง อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเขาเขาก็ยอมรับแต่มันก็ต้องไปตามขั้นตอนของเขาไอ้นั่นคือคือตัวเขาเขาเป็นคนแบบนั้น นั่งใส่ร้ายอยู่ได้ ไม่ว่าเรื่องนั้นก็เรื่องนี้ไม่ว่าเรื่องนี้ก็เรื่องนั้น ยืดทั้งวันโซฟาเปื้อนน้ำลายจนหมดแล้ว อืม พอเหอะเข้าวัดฟังธรรมะหรือว่าเปิดธรรมะฟังก็ได้นะ จริงๆนะพวกเรายังสามัคคีรักใคร่ปองดองกันเหมือนเดิม สิ่งที่เราต้องแยกออกมาไม่อยากให้เขาสองคนเดือดร้อนพวกเราก็หยุดทำคอนเทนต์ด่าว่าแต่บางครั้งเราก็ต้องมีว่าพูดบ้าง ในสิ่งที่มันไม่จริงเราก็ต้องออกมาแย้งในสิ่งที่เราต้องพูดได้ ถูกไหมคะ เอฟ ซี ไม่ใช่มานั่งด่าพระด่าเจ้า เวลาเราพูดบ้างอะเราพูดถึงพระบางคนบางองค์เนี่ยมันก็เป็นพระที่แบบว่าบางองค์อะมันไม่ใช่พระไง เออก็เลยต้องพูดบ้างแต่ไม่ได้ด่า นะแต่มึงเนี่ยนั่งด่าเขาเนี่ยเรียกไอ้นู้นไอ้นี่จิกหัวเนี่ยยางยืดไปหมดแล้วอะน้ำลายอะใครกันแน่ที่บาป ฮะพอเหอะทั้งสองฝั่งอะ ฝั่งฉันก็หยุดแล้วเนี่ยจะอะไรนักหนา ต่างคนก็ต่างทำคอนเทนต์ไปสิ จะมาวุ่นวายกันทำไม นั่งยืดอยู่นั่นแหละงึดหลายบอกไว้เลยนะ พวกเรายังรักสามัคคีกันอยู่ ไม่มีใครมาทำร้ายได้หรอกจำใส่ สมองน้อยๆเอาไว้ด้วยนะ